เข้าสู่ช่วง เกาะติดเลือกสวปี 2567 ค่ะ วันนี้เรามีสารคดีในเรื่องของ การ เหตุทุจริตหลังประกาศผลการเลือกตั้งนะคะ เป็นอย่างไรช่วงนี้ไปติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ
เกาะติดการเลือกสว 2567
สารคดีประชาสัมพันธ์การเลือกสมาชิกวุฒิสภาประจำปีพุทธศักราช 2567 ตอนที่ 18 เหตุทุจริตหลังประกาศผลการเลือกตั้ง ท่านผู้ฟังคะ ผลกระทบของการทุจริตนั้นทำให้เกิดความเสียหายทั้งในปัจจุบันและในอนาคต โดยเฉพาะด้านการเมืองและการบริหาร ซึ่งจะก่อให้เกิดผลเสียหายต่อการพัฒนาประเทศเป็นอย่างมาก ดังนั้นเราจึงควรจะป้องกันไม่ให้คนทุจริตเข้าไปในรัฐสภา ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาอย่างมากต่อประเทศชาติ ภายหลังการเลือกสวระดับประเทศ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับประเทศ จะแจ้งผลการนับคะแนนให้กกต.ทราบ ถ้ากกต.เห็นว่าการเลือกนั้นถูกต้องสุจริตและเที่ยงธรรม ก็จะดำเนินการประกาศผลการเลือกสวในราชกิจจานุเบกษา และแจ้งให้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาทราบต่อไป แต่ถ้ากกต.มีหลักฐานว่าผู้สมัครหรือใครก็ตามไปกระทำการทุจริตในการเลือกสวหรือไปรู้เห็นกับการกระทำของบุคคลอื่น ซึ่งทำให้การเลือกสวไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม กกต.จะดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลฎีกา เพื่อสั่งให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง หรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของบุคคลนั้น เรื่องยังไม่จบ เพราะหากศาลฎีกามีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณา หากบุคคลที่กกต.กล่าวหาได้เป็นสวแล้ว บุคคลนั้นจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลฎีกาจะพิพากษาว่าบุคคลนั้นไม่ได้กระทำความผิด แต่ศาลฎีกามีคำพิพากษาว่าบุคคลนั้นกระทำความผิด ก็ให้สมาชิกภาพของสวคนนั้นสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ และถ้าเป็นกรณีที่กกต.ประกาศผลการเลือกสวแล้ว ปรากฏว่าสวคนใดขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้าม กกต.จะส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยทันที จะเห็นได้ว่าการตรวจสอบในทุกขั้นตอนจะช่วยให้เรามั่นใจได้ว่า เราจะมีสวที่เป็นคนดี มีคุณภาพ และเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังสารคดีประชาสัมพันธ์การเลือกสมาชิกวุฒิสภาประจำปี 2567 ได้ทุกวันทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นสารคดีนะคะกับการเกาะติดเลือกตั้งสว 2567 ค่ะกับเหตุทุจริตหลังประกาศผลการเลือกตั้งนะคะคุณผู้ฟังการกว่าจะได้สวมาในครั้งนี้เนี่ยโอ้โหต้องผ่านการเลือกในหลายขั้นตอนมากๆเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมั่นใจนะคะว่าเราจะได้สวที่ดีนะคะแล้วก็มีคุณสมบัติที่ครบถ้วนสามารถที่จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนได้ในการที่จะเข้ามานะคะเป็นสวในระดับประเทศนะคะซึ่งก็จะมีการเลือกในวันที่ 26 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในเช้าวันนี้แล้วก็มาดูกันต่อค่ะซึ่งก็เป็น ข่าวจากทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะซึ่งก็วันนี้มีในเรื่องของการ ประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับเลือกในระดับจังหวัดในการเลือกตั้งในการเลือกสมาชิกวุฒิสภานะคะมาฝากกันนะคะซึ่ง ตามที่คณะกรรมการและผู้อำนวยการการเลือกระดับจังหวัดได้มีการดำเนินการจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดเสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็ได้มีการปิดประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับเลือกในระดับจังหวัดที่ศาลากลางจังหวัดแล้วก็เผยแพร่ในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศไปแล้วนั้นนะคะทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้มีการดำเนินการเผยแพร่รายชื่อนะคะผู้ที่ได้รับเลือกในระดับจังหวัดทางเว็บไซต์นะคะสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะแล้วก็แอปพลิเคชัน Smart Vote โดยพี่น้องประชาชนค่ะสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดการเลือกในระดับจังหวัดแล้วก็ข้อมูลการแนะนำตัวได้นะคะจากช่องทางดังกล่าวนะคะทางนี้นะคะก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะร่วมติดตามแล้วก็ตรวจสอบประวัติพฤติการถ้าหากว่าพบว่าผู้ที่ได้รับเลือกในระดับจังหวัดคนใดขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามสามารถที่จะแจ้งได้นะคะที่ผู้อำนวยการการเลือกในระดับประเทศนะคะ ซึ่งก็ หรือว่าถ้าหากว่าเห็นพฤติการที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการการเลือกเนี่ยได้มีการกำหนดหรือพบเห็นการกระทำที่ทำให้การเลือกมิได้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมแล้วก็ชอบด้วยกฎหมายนะคะ อันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ.
2561 คุณผู้ฟังสามารถที่จะแจ้งกันไปได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือแอปพลิเคชันตาสับปะรดก็ได้นะคะ ซึ่งก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมโดยการที่จะมาตรวจสอบประวัติ แล้วก็พฤติการต่างๆนั่นเองค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคณะกรรมการอาจจะไม่สามารถที่จะรู้ลึกหรือว่ารู้จักได้ทุกคน แต่ว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ กับทางผู้ที่เป็นผู้สมัครสวนี่แหละค่ะที่จะเป็นคนที่สามารถที่จะบอกได้ว่าแต่ละคนมีพฤติกรรมยังไงนะคะ แล้วก็มีการปฏิบัติตามข้อระเบียบต่างๆ ได้ถูกต้องหรือไม่นั่นเองนะคะและทีนี้เนี่ยพอพูดถึงในเรื่องของการตรวจสอบต่างๆแล้วนะคะคุณผู้ฟังฝากอีกหนึ่งเรื่องในเรื่องของการแนะนำตัวนะคะ บทลงโทษของการแนะนำตัวนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งสำหรับผู้สมัครสวนะคะที่ต้องมีการแนะนำตัวเพื่อที่จะให้ผู้สมัครรายอื่นๆเนี่ยได้ทราบคุณสมบัติ ซึ่งจริงๆก็ทราบกันมาแล้วตั้งแต่ในช่วงการเลือกในระดับอำเภอใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง ทีนี้เนี่ยสำหรับผู้ที่เป็นผู้สมัครสวนะคะ การแนะนำตัวในการเลือกสวนั้นนะคะ บุคคลอื่นสามารถที่จะช่วยผู้สมัครสวนะคะ แนะนำตัวได้ แต่ว่าจะต้องปฏิบัติตามวิธีการและก็เงื่อนไขที่กกต.เนี่ยได้มีการกำหนดไว้ การที่ไม่ปฏิบัติตามวิธีการและก็เงื่อนไขกฎหมายได้กำหนดบทลงโทษไว้นะคะว่าผู้สมัครผู้ใดไม่ปฏิบัติตามวิธีการหรือว่าเงื่อนไขที่กกต.ได้กำหนด อันนี้เนี่ยจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ แล้วก็ให้ศาลเนี่ยสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด5ปีนะคะ แล้วก็รวมถึงบุคคลอื่นซึ่งจะช่วยเหลือผู้สมัครสวในการแนะนำตัวด้วย เราในฐานะที่เป็นพลเมืองนะคะคุณผู้ฟังเราสามารถมีส่วนร่วมในการเลือกสวให้เป็นไปโดยสุจริตแล้วก็เที่ยงธรรมได้โดยการเฝ้าติดตามรายงานแจ้งเบาะแสการทุจริตให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั่นเอง เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้มีสมาชิกวุฒิสภาที่ดีมีคุณภาพเป็นตัวแทนเข้าไปทำงานในรัฐสภาเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติได้อย่างแท้จริงนั่นเองนะคะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมค่ะคุณผู้ฟังหลายคนอาจจะพูดถึงกันว่าเอ๊ะพี่น้องประชาชนเราเนี่ยจะมีส่วนร่วมได้อย่างไรบ้างในเมื่อที่ผ่านมาเขาเลือกกันเองนะคะพี่น้องประชาชนไม่ได้ไปเลือกด้วยเลยนะคะไม่ได้ไปทำการเลือกเหมือนกับช่วงของการเลือกตั้งอื่นๆอันนี้เนี่ยอาจจะทำไมเราได้ดูแค่ผ่านจอใช่ไหมคะเราไม่เห็นมีส่วนร่วมอะไรเลยจริงๆเลยส่วนร่วมเนี่ยอย่างที่บอกไปนี่แหละค่ะคือการเฝ้าระวังติดตามดูพฤติกรรมต่างๆว่ามีการกระทำที่ถูกต้องเหมาะสมตรงตามที่กฎระเบียบของกกต.ได้มีการกำหนดไว้หรือไม่ถ้าหากว่า ผู้สมัคร สว เนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หรือมีคุณสมบัติที่พี่น้องเห็นแล้ว เอ๊ะ มันไม่ใช่ มันไม่ผ่านนะ สามารถแจ้งไปได้ที่เจ้าหน้าที่ของ กกต. เดี๋ยวเขาจะมีการลงพื้นที่มาตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นในเรื่องของการเลือก สว ในปี 2567 นี้ นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในช่วงของรายการบอกกล่าวเล่าแจ้งของเราเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ